ชาดา เอาจริง บีบแตรป่วนขบวนเสด็จอีกไม่เอาไว้ซัดพฤติกรรมหาเรื่องเนรคุณแผ่นดินไม่ใช่เรื่องหล่อเรื่องเท่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลั่นทบีบแตรใส่ขบวนเสด็จอีกไม่เอาไว้บอกเป็นพฤติกรรมหาเรื่องเนรคุณต่อแผ่นดินซัดอย่าคิดว่าเป็นเรื่องหล่อเรื่องเท่มันเป็นเรื่องระคายเคืองสถาบันหลักของประเทศ ที่รัฐสภาวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันหนึ่งในแกนนำกลุ่มทะลุวังมีส่วนร่วมในการขับรถและบีบแตรไล่ขบวนเสด็จเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าตนคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงอยากจะดำเนินการแต่ไม่กล้าดำเนินการเดี๋ยวจะเป็นการระคายเคืองสถาบันแต่พฤติกรรมของเด็กแบบนี้ไม่ถูกต้องถ้ามีอีกตนไม่ยอมไม่เอาไว้อย่าคิดว่าตอนนี้คุณอยู่ระหว่างการรอลงอาญาถ้ามีอะไรขึ้นมาคุณจะติดคุกและข้อเท็จจริงขบวนเขาก็หลบให้ไม่ได้ปิดทั้งถนนตามภาพที่เห็นจากสื่อมวลชนขบวนก็อยู่ริมจะไปอีกทางก็ได้แต่นี่คือหาเรื่อง ชาดาบอกว่าผมถือว่าเป็นพฤติกรรมหาเรื่องซึ่งเป็นคนที่เนรคุณต่อแผ่นดินอย่าคิดว่าเป็นเรื่องหล่อเรื่องเก่งนะครับมันเป็นเรื่องไประคายเคืองสถาบันหลักของประเทศเขามีทางให้ไปแต่ก็ไม่ไปเองก่อกวนเป็นพฤติกรรมที่ก่อกวนและตั้งใจไม่ใช่ขบวนเสด็จจะไปขวางเขาเสมอไรตามรูปที่ดูจากคลิปก็หลบอยู่ทางขวาทางซ้ายก็ไปได้แต่นี่คือพฤติกรรมหาเรื่องเป็นสิ่งที่ไม่งามไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในฐานะคนไทยคนหนึ่งหรือว่าคุณทำเรื่องไม่ถูกต้องเท่ากับคุณไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะเนี่ย ชาดากล่าวด้วยว่าพฤติกรรมแบบนี้มันใช้ไม่ได้และตนเองไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นอีกไม่ยอมแล้วมีปัญหาแน่ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผืนแผ่นดินไทยแน่นอน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580